หรืออาจจะเป็นเก่งก็เป็นได้ครับ
มาครับ โหดทั้งคู่ครับคู่นี้ คู่แรกของรอบสี่คันสุดท้ายครับคันนำก่อนจะเป็นคันตะจาก Orange ทุเรียนแลนด์
คันที่สองครับ เจอกับคันตะคือหมายเลข แปดสิบเก้า ครับ ป๊อปครับได้ทูดิฟครับ เขาบอกเขาจะเฉือนคันตะให้ดู เอาแล้วคู่นี้ไม่ต่างกับเป็นคู่ชิงครับ
โหนี่ก็ชิงมาสองฝั่งครับแล้วเดี๋ยวก็มีชิงกับชิงแล้วก็ชิงกับชิงอีก
<laughs>
แม่หลายชิงแล้วกัน
เดี๋ยวมาดูครับว่าป๊อปจะโยนประกบคันตะอย่างไรครับ โยนมาแล้ว โอ้ย
เข้ามาประกบได้ดีครับ
โอ้ทำได้สวยงามมากทั้งคู่เลย
อย่างใกล้เคียงกันอยู่ เอาแล้วครับต้องดูจังหวะแทงแล้วครับถ้าอย่างนี้ ต้องรอดูจังหวะแทงโค้งสุดท้ายครับว่าใครจะขึ้นมาได้เปรียบ
ไม่ได้ห่วงคันตะคันตะทำดีอยู่แล้วครับแต่ป๊อปครับโอ้ตอนนี้ทำได้ดีมากๆครับ
โอ้ย เอาแล้วงางแล้วงางแล้วแทง
โอ้
โอ้ยเสียงเฮคุณผู้ชมครับมาลุ้นกันไปด้วยจริงๆครับสุดยอดทั้งคู่ครับ
โอ้เรียกว่าโยนไปประกบ
โอ้ โห
angle เดียวกับคันตะเลย
และดู backfire ที่ค้างทองคันตะเข้าเส้นไปแล้วนี่ลูกมันเริ่มเลยครับมา
ดูครับโยนเข้ามาตรงนี้ครับประกบแล้วก็วิ่งใน angle เดียวกันกับคันตะครับดูครับ โอ้โหในการ ที่ตามแล้วก็ประกบครับนี่ครับเข้ามา อาจจะวิ่งลายในหน่อยแต่ว่ากรรมการไม่สนครับทำอะไรก็ได้เพื่อให้มาประกบแบบนี้เลยครับ
ขออย่างเดียวอย่าแซงครับ
ครับครับผม
ชนยังได้เลยดีวันอ่ะ
แต่แต่สมัยก่อนสมัยก่อนนะแซงแล้วชนะอ่าเดี๋ยวนี้กฎของดีวันครับห้ามแซงครับ
สมัยก่อนแซงอะ
โอ้ดูครับ
แต่จังหวะนี้นี่ถ้าเอี้ยวรอเพิ่มแล้ว แทงเลยนะครับ
ครับ
จะได้เปรียบเลยครับ
โอ้สวยงามจริงๆครับในการตามของป๊อปครับอ่า โอ้แสดงว่าถูกใจกรรมการครับอย่างที่บอกครับขอให้บูถ้าบูแล้วต้องชิดครับ
เราส่งอพปลไปตรวจอาวุธพกมงพกมีดมาหรือเปล่าวะคันตะเนี่ย เดี๋ยวเอามาเหมือนคุมะละยุ่งเลยครับ
เออ
ต้องลุ้นครับ
คือณตอนนี้ในรันที่สองเนี่ยคันตะถ้าจะเอาคะแนนคืนนี่เขาเรียกว่าต้องประกบตั้งแต่โยนยันจบครับมารอดูครับ
ป๊อปนำอยู่เยอะเลยครับสิบสองต่อ เก้าจุดห้า
ครับ
สิบเอ็ดจุดห้า ต่อ เก้าจุดห้า บ้าง
มาดูครับว่าคันตะจะแก้เกมอย่างไรโอ้ตามแล้วประกบ โอ้ย
ขี่หัวครับ
เอาแล้ว
ขี่หัวครับคันตาบอกไอ้ไม่ยอมดันเลย
โอ้ย
ทางเดียวที่จะชนะได้ต้องใกล้กว่าพี่ป๊อปใกล้คันตะครับ
โอ้ยจะมี อี พี ต่อไปหรือเปล่า
เอา ป๊อปหนีครับป๊อปหนี
แทงครับ
เอ้ยอย่าแทงเข้ามาไป
โอ้โห เอาแล้วเอาแล้ว
โอ้โหแทงตรงนี้ครับสวยมากโอ้โห เฮ้ย หางเหิงหักหมดครับ โอ้โห
โอ้สะใจ
ดูครับ เริ่มขี่หัวตั้งแต่โค้งแรกเลยครับ
อย่างที่บอกครับถ้าจะเอาคะแนนจากกรรมการครับต้องชิดตั้งแต่การโยนแล้ว
หลังจากขี่หัวได้คันตะเริ่มเข้ามาพิงครับ นี่คือพิงแรกของคันตะครับ แล้วพลิกมาอีกที่
โอ้โหตรงนี้ครับนี่ฮะดูการควบคุมรถครับของคันตะครับ
แต่อย่างที่บอกครับรถคันตะนั้นเซ็ตตัวช้ากว่ารถป๊อปครับป๊อปนั้นเดินคันเร่งได้ก่อนแล้วยืดหนีมาได้ตอนจังหวะขึ้นเนินตรงนี้ครับ
ครับ แหมตรงนี้คันตะล้นไปหน่อยครับแต่ว่าก็กลับคืนมาได้แล้วก็เรียกคะแนนของสองโค้งสุดท้ายตรงนี้ครับเนี่ยครับดูการประกบครับ
ในขณะที่คันตะนั้นรู้ตัวครับเขาต้องทำให้ได้ดีกว่านี้ครับเพื่อจะเอาคะแนนคืนในรันนี้ให้ได้ก็ตัดสินใจชักดาบขึ้นมาครับ
และใน <laughs> กรีด
แล้วแทงเข้ามาตรงนี้
แทงเข้าไปครับที่อกนี่ครับ
นี่ครับจังหวะแทง่นี่พลิกเสร็จยกคันเร่ง
แม
backfire ออกครับแต่งเบรกมือแล้วก็เดินต่อ
โอ้โห ดุเดือด ใครอยากเห็นวิ่งใหม่ส่งเสียงหน่อย